Welcome back to my YouTube channel. The Audi A 6 2025 Continu e is legacy as one of the most sophisticated and well-rounded executive sedan on the market with a perfect balance of elegance, power, and cutting-edge technology. This latest model rides right b a r once again. Starting with the exterior. เดอสองพันยี่สิบห้า Audi A 六ฟีเจอร์ A ชาร์เปอร์มอลอะโรดินาไมค์ซิลูเอตเดอฟรอนต์เอ็นอีสโดมิเนตส์บาย Audi Signature Single Frame Grille น่าเวิร์ดแอนด์มอลแอคทีฟเฟลังไบส์เล็ก HD Matrix LED Headlight ที่ให้บรอดสไตล์แอนด์อะดัพตีฟอิลลูมิเนชันเดอซับเทิร์นครีส running along เดอไซด์พาร์เนลเอนฮานอินแอธเลติกสแตนด์วายเดอร์เรดิไซร์เรียร์อินเทอร์เกรตส์ลิมเมอร์ OLED Tail Light แอนด์เอโครม์เอ็กซ์เซนเทนท์บิฟิลเซอร์คีบวิ่งอินเอริฟายเย ซิทติ้งออนสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดอินอะลลอยวีลเดอร์เอหกคอมแมนด์แอตเทนชั่นออนเอนี่โรดสเต็ปอินไซส์แอนด์ยูปริดเด็ดบายเอเมทิกลูส์ลี่คราฟเต็ดเคบินแด็ตเอ็กซ์แอมพลายไฟเจอร์แมนเอนจิเนียริงพรีเมียมเบลโครนาเลเทอร์อุปโภคบรีเนเชอร์ลูทอออลูมิเนียมอินเล่แอนด์ซอฟท์แอมเบียนท์ไลทิ้งครีเอทเอลักชัวเรียสอะตมส์แฟ เดอสองพันยี่สิบห้าโมเดลฟีเจอร์ A ดูอัลทัสสกรีนเซ็นต์อัพวิด A สิบจุดหนึ่งอินฟอร์เทนเมนต์ดิสเพลย์แอนด์แอนด์แปดจุดหกอินลูเวอร์สกรีนฟอร์คลีเมดแอนด์คอม포ต์คอนโทรลเดออัปเดตเทส M M I ซิสเต็มอีส์ฟาสเตอร์มอลอินตูดีทีฟแอนด์ซับพอร์ตบอยเลสแอปเปิลคาร์เพลย์แอนดรอยออโต้แอนด์อออยด์คอนเน็กซ์เซอร์วิสซ์สเดอสิบสองจุดสามอินอออยด์เวิร์ชวลคอปปิทพลัสออฟเฟอร์คัสตอมิซับเบิลดิจิตอลอินส เรซีทพ um ัสเซนเจอร์และจอยอัมเบลลิกรูมโฟล์วโซนอัตโนมัติคลีเมดคอนโทรลและออฟชันอลล์ฮีตเท็ดซีดเอ็นแฮนซิ่งลองดิสเทนต์คอมฟอร์ตอันเดอร์เดอะฮูดเดอะออเดีย A หกสองพันยี่สิบห้าออฟเฟอร์เอเรนออฟพาวเวอร์เทรนด์อินคลูดิง A สองจุดศูนย์ลิตรเทอร์โบชาร์จโฟล์ลิเนลเดอร์ producing สองร้อยหกสิบเอ็ดฮัสต์พาวเวอร์และ A สามจุดศูนย์ลิตร B หกมายไฮบริด generating สามร้อยสามสิบห้าฮัสต์พาวเวอร์ b o บน Engines are paired with a 7-speed S-tronic dual-clutch transmission and the legendary Quattro all-wheel drive system, ensuring confident handling in all conditions. Acceleration from 0 to 100 km/h takes just 5.1 seconds in the V6 variant. Wide adaptive air suspension and dynamic steering deliver a composed yet sporty driving experience. The hybrid Technology not only boosts performance but also improves fuel efficiency, making it suitable for both city cruising and highway sprint. As for pricing, the Audi A6 2025 start at approximately 58,000 l s สหรัฐ for the base premium model. While the range topping Prestige trim with the V6 engine and additional driver assistance packages can exceed 72,000 l s สหรัฐ with its seamless blend e r of design, performance, technology. แอนลักชูรีเดอะออเดอีเอหกสองพันยี่สิบห้าสแตนแอดวันออฟเดอะฟีเนสชอยส์ฟอร์ดซิกกิ่งเอ็กซ์เซคิวทีฟปริไฟเมนต์วิดอัลคอมทอมมิซิ่งไดรฟ์วิ่งเอ็กไซ